เผ็ดปะ ของกินของดีจาก TikTok มาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งนี้วันนี้บะหมี่สาหร่ายเกาหลี
ปะ เป็นสาหร่ายวากาเมะ
เส้นเนี่ยไม่มีแป้งเลยทำมาจากตัวสาหร่าย 100%
นี่ก็คือไม่ต้องใช้น้ำในการต้มด้วยนะอันสะดวกกินง่าย
นี่ ตักปั๊บนี่
บอกเลยทีเด็ด โอ้
โอ้โห
ดู
เยอะเหมือนกันนะนี่แล้วก็เทน้ำออกเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คือซอสเขานะครับ
เราลองครึ่งเดียวก่อนไหม
เราค่อยๆเพิ่มเลเวลไปไหม
สำหรับคนกินเผ็ดน้อย เออ
นี่โหดูสีมัน้ดิ
โอ โคเรโคเรโคเร
สีมันเข้มมากลองชิมกันดีกว่า <coughs> นี่ครึ่งถุงนะเผ็ดอยู่เหมือนกันนะเส้นไม่ได้มีความหนึบขนาดนั้นคือมันกัดขาดง่ายมากมันเหมือนเส้นบุก
หนึ่งสองสาม
ลองเลยโว
ปกติไม่กินเผ็ดเลยปวดท้องง่ายมาก
อันนี้เผ็ดไหม
ยังไม่เผ็ด
งั้นเราเริ่มหน่อยไหมล่ะ
เราเพิ่มได้อีก
เราเพิ่มนะหมดถุงนี่
พริกหมดซอง
อันนี้พริกหมดถุงแล้วนะครับโบทัด เผ็ดปะ ของผมกินบ้างนะนี่อันนี้พริกหมดถุงแล้วนะ
โอ้ มันมาจริง
พริกมันมาเต็มเลย
เดินถอยหลังเลยเหรอ ลองเลยโอ๊กลอง
กูยอมแต่ตอนนี้
ยอมเลยเหรอ
ยอม
นี่เหงื่อแตก เหงื่อแตกใครชอบกินอะไรรสจัดๆ
อืม
ไปกดตะกร้าได้เลยเผ็ดจริงเหงื่อแตกหมดแล้ว
น้ำหนักมัน